สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของร้านหมูกระทะพูดแล้วหลังมีดราม่าคิดค่าเติมถ่านบุฟเฟ่เป็นอาหารยอดนิยมของชาวไทยก็ว่าได้โดยเฉพาะหมูกระทะซึ่งนับว่ามีอาหารหลากหลายในราคาไม่แพงเกินไปนักแต่บางครั้งร้านบุฟเฟ่ก็มีการคิดราคาสิ่งที่ไม่รวมอยู่ในชุดบุฟเฟ่ในราคาที่สูงเกินไปจนผู้บริโภครับไม่ได้ล่าสุดสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่ม เฟซบุ๊ก คนรักบุฟเฟ่เป็นใบเสร็จจากร้านหมูกระทะซึ่งมีรายละเอียดของรายการคิดเงินเอาไว้เป็นราคาอาหารจากการเพิ่มเตาและการเติมถ่านที่คิดราคาถ่านถึงห้าสิบบาทโดยผู้โพสต์ได้ระบุว่าใครเคยหลงไปกินร้านนี้บ้างราคาโหดตรงเติมถ่านราคาอาหารรวมๆแล้วไม่คุ้มราคามากๆขอเติมถ่านห้าก้อนโดยโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าร้านบุฟเฟ่ส่วนใหญ่มักต้องคิดราคาของต่างๆที่ไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่เพื่อทำกำไรแต่ถ่านเหมือนเป็น service ที่ต้องให้ลูกค้าฟรีและไม่เคยเจอร้านที่คิดเงินยุบยิบขนาดนี้มาก่อนราคาห้าสิบบาทอาจไม่เสียได้แต่ทำให้เสียความรู้สึกได้ง่ายๆกับร้านประเภทนี้ซึ่งล่าสุดทางด้านเจ้าของร้านก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวแล้วโดยได้ระบุว่าขออนุญาตชี้แจงนะคะบุฟเฟ่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลาไม่รวมเครื่องดื่มลูกค้าจะเลือก refill สามสิบเก้าบาทหรือสั่งน้ำเป็นขวดทานก็ได้ค่ะส่วนค่าเตาเพิ่มทางร้านให้สองท่านต่อหนึ่งเตาถ้าจะเอาเตาเพิ่มคิดหกสิบบาทต่อหนึ่งเตาค่ะถ้ามาสี่ท่านได้สองเตาไม่คิดเพิ่มค่ะเรื่องเติมถ่านก่อนหน้านี้ทางร้านไม่คิดค่าเติมถ่านนะคะแต่มีลูกค้านั่งตั้งแต่ร้านเปิดจนทางร้านปิดทางร้านไม่ว่าอะไรนะคะแต่มารอบหลังนี้ทางร้านสามารถให้บริการได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลกำหนดเราเลยคิดค่าเติมถ่านเพิ่มเพราะถ่านที่เราให้ตั้งแต่แรกอยู่นานได้สองชั่วโมงกว่าแต่ถ้าลูกค้าแจ้งตั้งแต่แรกว่าไฟไม่แรงแบบนี้เราเติมให้ฟรีค่ะพนักงานจะแจ้งลูกค้าก่อนว่าเสียค่าเติมถ่านแล้วเนื่องจากว่าการคิดค่าเติมถ่านในครั้งนี้ทำให้คุณลูกค้าไม่พอใจทางเราต้องขออภัยเป็นอย่างสูงและจะทำโปรโมชั่นให้ค่ะและจะไม่คิดค่าเติมถ่านตลอดไปหลังจากนี้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ